สวัสดีครับทุกท่านมาพบกับช่องตะวันนะครับ ซึ่งคลิปนี้เป็นเลขเด่นบนเลขเด่นล่าง อี พี ที่เก้าของงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมหกแปดนะครับ แอดหายไปสามวันนะครับ แอดบอกตรงแอดเพลียและก็เหนื่อยมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลงให้แล้วนะครับเพื่อให้ทุกท่านได้รับชมกัน หน้าแรกเป็นเลขเด่นบนทุกหลักนะครับ ให้มาสี่ตัว ของแอดชนพล ในงวดที่ผ่านมา ให้สาม สี่ ห้า เจ็ดเด่นบน ก็เข้าไปที่เลขสามให้เข้าที่หลักร้อยบน ออกสาม เก้า สอง แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังที่ผ่านมาตามที่เห็น หลุดเด่นบนไปสี่งวดนะครับ สำหรับวันนี้แอดชนพลให้เลขเด่นบนสี่ตัว มีเลขเด่น หก เจ็ด แปด ศูนย์ หก เจ็ด แปด ศูนย์ เด่นบนทุกหลักนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับก็คือฝนตกตลอดเลยนะครับ แอดเลยไม่สามารถที่จะอัดเสียงอัดคลิปได้ ต่อไปก็มาดูเลขเด่นกันนะครับ เลขเด่นบนทุกหลัก ให้มาสี่ตัว แต่จะเน้นไปที่หลักสิบบนนะครับ ของคัมภีร์เรียงเบอร์ตาดีมีระดับตาเซียนนะครับ งวดที่ผ่านมา ให้ศูนย์ ห้า หก เก้า ก็ให้เข้าไปที่เลขเก้าให้เข้าที่สิบบน สี่งวดที่ผ่านมาเข้ามาแล้วสามงวดหลุดไปหนึ่งงวด สำหรับวันนี้คัมภีร์เรียงเบอร์ ให้หนึ่ง สาม สี่ เจ็ดเด่นบนทุกหลักนะครับ จากนั้นมาดูผังเลขเด็ดกันนะครับ ซึ่งจะให้เลขเด่นมาสี่ตัวด้วยกัน ชุดนี้สามารถมาได้ทั้งบนทั้งล่าง โดยนำเอาเลขเด่นทั้งสี่ตัวไปจับชุดสองตัวไปและกลับนะครับของผังเลขเด็ด ในงวดที่ผ่านมาก็หลุดเด่นไปทั้งสี่ตัวนะครับ ไม่เข้าทั้งบนและล่าง สำหรับนี้ผังเลขเด็ดให้เลขเด่นบนล่างมาสี่ตัว เลขเด่นก็คือ ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง เจ็ด เก้า นะครับ และเอานำเลขเด่นทั้งสี่ตัวไปจับชุดสองตัวบนสองตัวล่างตามภาพเลยนะครับทุกท่าน จากนั้นมาดูเลขเด่น บนล่างอีกหนึ่งสำนักนะครับ เป็นเลขเด่นบังเอิญให้มาสองตัว มาได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับ งวดที่ผ่านมา ให้ห้ากับเก้าเด่น ก็เข้าไปที่เลขเก้าให้เข้าบนที่หลักสิบบนนะครับ แต่ถ้าดูในสามงวดที่ผ่านมาเข้าเด่นมาสามงวดติดด้วยกัน ให้เข้าล่างหนึ่งงวด ให้เข้าบนสองงวดนะครับ สำหรับวันนี้เลขบังเอิญ ให้เจ็ดกับสี่ให้เจ็ดกับสี่เด่นบนล่างนะครับ จากนั้นมาดูเลขเด่นล่างกันนะครับ เป็นเลขเด่นหลักสิบและหลักหน่วยล่างปีหกแปด ของแอดว่านนเรศวร ให้เลขเด่นล่างมาหกตัว ในงวดที่ผ่านมาให้เข้าล่างได้สองตัวนะครับ ให้เข้าศูนย์และเลขหก สลากรัฐบาลสองตัวล่างออกศูนย์หก แต่ถ้าเราดูข้อมูลในปีนี้นะครับ ปีหกแปด เข้าล่างมาแล้วทั้งหมดสิบเอ็ดงวดติดด้วยกันนะครับ ให้เข้าหนึ่งตัวและบางงวดให้เข้าสองตัว สำหรับวันนี้แอดว่านนเรศวรให้เลขเด่นล่างหกตัวมีเลขเด่น ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้า นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นล่างของแอดว่านกันแล้ว มาดูเลข เด่นล่างกันครับดูเลขแต้มเด่นล่างกันของแอดวันชัย ในงวดที่ผ่านมา สลากออกเท่ากับแต้มหกก็สามารถเข้าแต้มล่างที่แต้มหก แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลัง เข้าแต้มล่างได้ทุกงวดนะครับ ซึ่งเข้ามาแล้วทั้งหมดสี่สิบงวดติดด้วยกัน สำหรับวันนี้แอดวันชัยให้เด่นแต้มล่างเด่นแต้มสองตัวล่างเจ็ดตัวมีแต้มเด่น ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า ศูนย์ สาม สี่ ห้า หก แปด เก้า แต้มที่ไม่ควรลงทุนก็คือแต้ม สอง เจ็ด หนึ่ง นะครับ หนึ่ง เจ็ด สอง ก็ฝากทุกท่านนะครับถ้าให้กำลังใจช่อง สามารถที่จะสมัครเป็นสมาชิกของช่องก็ได้นะครับ หรือถ้าไม่อยากสมัครเป็นสมาชิกของช่อง ก็สามารถ กดคำว่าขอบคุณนะครับ หรือคำว่า Super Thanks เพื่อกำลังใจเพื่อ สนับสนุนช่องนะครับโดยตรงนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ จากนั้นมาดูเด่นแต้มอีกหนึ่งท่านนะครับ ของแอดกลุ่มรักกันพารวย ซึ่งจะให้เด่นแต้มล่างมาทั้งหมดเจ็ดตัวด้วยกันนะครับ งวดที่ผ่านมาก็ให้เข้าไปที่แต้มหกนะครับ ให้เข้าแต้มล่างที่แต้มหก แต่ถ้าเราดูสิบสองงวดที่ผ่านมา เข้าแต้มล่างมาสิบงวด หลุดแต้มล่างไปสองงวด สำหรับวันนี้แอดกลุ่มรักคันพารวยให้เด่นแต้มล่างเจ็ดตัวมีแต้มเด่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เก้า นะครับ หลังจากนั้นเรามาดูเลขเด่นหลักสิบล่างกันนะครับ เป็นเลขเด่นหลักสิบล่างเท่านั้น ให้มาแปดตัว ของแอดรุจิเลข ซึ่งในงวดที่ผ่านมาให้มาห้าตัวนะครับ ก็เข้าไปที่เลขศูนย์ที่ หลักสิบล่าง แต่ถ้าเราดูสี่สิบงวดที่ผ่านมา เข้าสิบล่างไปแล้วสามสิบสามงวด หลุดไปเจ็ดงวด สำหรับวันนี้แอดรุจิเลขให้เลขเด่นหลักสิบล่างห้าตัวมีเลขเด่นก็คือ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม นะครับ หลังจากที่ดูเลขเด่นหลักสิบล่างกันแล้ว ต่อไปมาดูเลขเด่นหลักหน่วยล่างให้มาสี่ตัว ของแอดรุจิเลขนะครับ ในงวดที่ผ่านมา ให้หก เจ็ด แปด เก้า ก็เข้าไปที่เลขหกนะครับ ให้เข้าที่หลักหน่วยล่าง ดูยี่สิบงวดที่ผ่านมา เข้าหน่วยล่างมาแล้วสิบเก้างวด และหลุดไปหนึ่งงวด สำหรับวันนี้แอรุจิเลขให้เลขเด่นหลักหน่วยล่างสี่ตัว หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ จากนั้นมาดูอีกหนึ่งสูตรนะครับ ซึ่งสูตรนี้เป็นเลขเด่นหลักสิบหน่วยล่าง หรือว่าเลขเด่นสองตัวล่าง ของแอดรุจิเลขนะครับ ให้มาสองตัว งวดที่ผ่านมาให้เจ็ดกับศูนย์เด่นล่างนะครับ ก็เข้าไปที่เลขศูนย์ให้เข้าที่หลักสิบล่าง ถ้าดูสามสิบงวดที่ผ่านมา หลุดล่างไปหนึ่งงวด เข้าล่างมาแล้วทั้งหมดยี่สิบเก้างวด สำหรับวันนี้แอดรุจิเลข ให้ห้ากับแปดให้ห้ากับแปดเด่นล่างทุกหลักนะครับ พร้อมจับชุดสองตัวล่างมาให้นะครับ จากนั้นมาดูเด่นแต้มล่างอีกหนึ่ง ชุดนะครับ ซึ่งเป็นเด่นแต้มล่าง เด่นแต้มสองตัวล่างของแอดรุจิเลขนะครับ ให้เด่นแต้มล่างมาห้าตัว งวดที่ผ่านมาค่อยเข้าไปที่แต้มหกนะครับ แต่ถ้าเราดูข้อมูลย้อนหลังตามใบ เข้าเด่นแต้มล่างมาแล้วได้ทุกงวดนะครับ เท่าที่ดูตามใบเข้ามาแล้วทั้งหมดสามสิบสองงวดติดด้วยกันนะครับ เข้ามาแล้วสามสิบสองงวดติด สำหรับวันนี้แอรุจิเลขให้เด่นแต้มล่างห้าตัวมีแต้มเด่น สอง สาม สี่ ห้า หก สอง สาม สี่ ห้า หก มาในแต้มสองตัวล่างนะครับ ส่วนอีกห้าตัวก็จะเป็นแต้มดับล่าง สำหรับคลิปเลขเด่นบนล่าง อี พี ที่ เก้า มีเพียงเท่านี้นะครับ เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปต่อไปแอดก็จะอัพเลขเด่นให้นะครับ วันสองวันแอดจะอัพเลขเด่นให้นะครับ ถ้าแอดขึ้นให้ทัน คลิปนี้มีเพียงเท่านี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ